ครับ
เอาไปตีตะลิ่ง
โอ้น้ำ
โดนโดนลมแรงโดนลมแรง
แล้วนะ
น้ำมันแทง
เออลมนะลมมันแรงน้ำแทงออก
เออ
ออก มาแล้วจ้า
เอาแล้วเว้ยหลังจากที่เสียเวลาหลอขุนฤทธิ์ในร่องน้ำแดงพอเข้าเทียบทุนกรรมการสะบัดทนบีบแต่เสียงดังสนั่นลั่นฟ้าเทวดาสะดุ้งเรือพุ่งออกจากจุดปล่อยดูสิงห์ปทุมไม่คอยท่าโมโหดูเต็มทีโมโหเดือดดาลอยู่เต็มทีว่าขุนฤทธิ์ทำให้รอล่าช้าสิงห์ปทุมฝันไม่เลี้ยงสิงห์ปทุมฝันไม่เลี้ยงตัวออกจากจุดปล่อยแล้วสิงห์ปทุมร้อยเมตรร้อยเมตรนี่ครึ่งลำเรือร้อยเมตรร้อยยี่สิบเมตรนี่เข้าไปค่อนลำเรือแล้วไว้ดูสิงห์ปทุมจะทิ้งเอาหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดดูว่าสิงห์ปทุมร้อยห้าสิบเมตรสิงห์ปทุมยิ่งมายิ่งห่างยิ่งมายิ่งห่างขุนฤทธิ์น่าจะสิ้นฤทธิ์กระเที่ยวนี้แล้วเว้ย
เอาดีครับดูที่ว่าว่าแล้วสิงห์ปทุมก็ผายหนีดูที่ว่าจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ไหนเมื่อไหนเมื่อคุณฤทธิ์ไล่บทไล่บีไล่ขยี้กันมาไล่ขยี้กันมาดูที่ว่าผ่านมาสองร้อยเมตรดูที่ว่าเหลือร้อยห้าสิบเมตรดูที่ว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ดูที่ว่าสิงห์ปทุมยังหนีแบบสบายสบายเที่ยวนี้คุณฤทธิ์จี้แล้ว
จีได้จีไปถ้าถึงสไตล์ยาวๆนี่ทนายโชคชัยอ่างแก้วบอกว่ามีโอกาสเข้ารอบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แบเบอร์แน่ในนามสิงห์ปทุมก็ดึงยาวปล่อยให้ขุนฤทธิ์ค่อยๆพายตามมาพายตามมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยเคาะปกปกปกเข้า เส้นชัย ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับสิงห์ปทุมเป็นเรือชนะสิงห์ปทุมเป็นเรือชนะครับพี่น้อง